เก็บใบที่มัน เน่าเสียใบโคนล่างนะของสับปะรดสี ถ้าเราไม่เก็บออกก็จะทำให้เป็น พวกเชื้อราพวกสกปรกพวกเพลี้ยอะไรต่างๆนะแล้วก็ มาตัดหน่อนะคะหน่อที่เขาโตแล้วเนาะแล้วก็ทำการขยายต่อนะคะ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวไปแย่งอาหารจากต้นแม่เขา นะคะมันก็จะทำให้รูปทรงเขาเสียหายด้วยนะคะ เนี่ยต้องเอาออกไม่งั้นมันจะเบี้ยวด้านหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างไม่ได้แสงมันอยู่ใต้ต้นแม่เขาแล้วก็ต้องตัดออกนะคะเพื่อขยายจำนวนนะคะ อย่างหน่อพวกนี้ก็จะเป็นหน่อที่ตัดมาชำปลูกแล้วค่ะ เนี่ยรากก็เดินดีละทีนี้ก็รอค่อยเปลี่ยนกระถางจาก4นิ้วนี่ไปเป็น6นิ้วตาม ขนาดของไม้ตามชนิดของไม้ตาม ความใหญ่โตของเขาถ้าโตมาโตเต็มที่เขามันต้นใหญ่แล้วก็ใส่กระถางใหญ่จาก4นิ้วนี่ปลูกหน่อนี่ก็ต้องอัดปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร3เดือนหรือ6เดือนก็ได้นะคะแล้วแต่เราเนาะ ถ้าใส่3เดือนก็จะได้ใส่บ่อยแต่ว่าพอเราย้ายไปเป็น6นิ้วเราจะไม่อัดปุ๋ยแล้วนะคะเพราะอัดปุ๋ยแล้วมันจะทำให้สี drop สีเขาจะไม่สดมันจะออกเขียวๆนะคะ ทำให้ลักษณะรูปทรงเขาเสียทรงคอมแพคไปด้วยเนาะเราจะให้ช่วงระยะแรกตอนเลี้ยงหน่อนะคะ เนี่ย พอเขาได้ปุ๋ยเต็มที่แล้ว พอย้ายกระถางเราก็ไม่ต้องไปให้อีกทีนะเขาก็จะเข้ารูปทรงสวยๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่เด็ดไว้ เป็นกองเลยนะเดี๋ยวเขาไปเอาไปปลูกเยอะเลย นะคะถ้าใครสนใจหน่อก็มีนะ3หน่อ100 4หน่อ100 5หน่อ100 6หน่อ100ก็แล้วแต่ชนิดสายพันธุ์ของไม้นะคะ มันก็มีหลายแบบหลายราคา เนาะบางต้นก็ สวยกว่าจะได้หน่อบางต้นก็ให้หน่อยากก็ราคานิดนึงนะคะ อันนี้ชามส้ม เจวเวลรี่ช็อปไม้โทนสีส้มๆนะอันนี้น่าจะเป็น แกรนิชนะ ชื่อเขามีชื่อนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย 9N Snow ป่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปหน่อไปปลูกนะ เนี่ย อันนี้ใบก็จะเก็บไปทิ้งนะคะเดี๋ยวหาตะกร้ามาใส่เนาะ นี่ก็เดี๋ยวจะเต็มตะกร้าเดี๋ยวเราเอาไปทิ้ง เททิ้งไกลๆเนาะเนี่ยใบเปื่อยใบเน่านะคะ หน้าฝนนี่ก็ตะไคร่น้ำพวกมอสพวกอะไรมันก็จะขึ้นตามทางเดิน ก็ต้องเดินระวังนะคะมันจะลื่นเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นฝนตกนะทุกวันทุกวัน ก็จะทำงานแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันตกทุกวันวิ่งเข้าวิ่งออกอันนี้ก็จะเป็นร่ม เก่าและมุมทำงานมะพร้าวสับนะคะจะมีสับเล็กสับใหญ่อันนี้ก็เป็นมุมที่ปลูกและ นะคะมุมที่ปลูกส่วนต้นเล็กเราก็จะใส่ออสโมโคสอันนี้ใส่ขวดเพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ เนี่ย4นิ้วนะนี่เรียบร้อยแล้วก็พอโตแล้วก็จะขยายเป็น6นิ้วทีนี้ก็ไปออกแสงเพื่อให้ได้แสงที่พอเพียงสีเขาก็จะออกสวยๆนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ ว่าไง หืม หืม ว่าไงจ๊ะ หืม อุ๊ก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 ว่าไงลูก